สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง ซ้อแอนอรดี สุดปังเลยพี่น้อง บอสบอยลาวก็โพสต์ไม่แผ่วเลย สุดปังพี่น้องจ๋า เพลงใหม่ซ้อแอนอรดี บังเอิญมันได้อะ สุดยอดมากพี่น้องจ๋า โอ้ย พี่น้อง อันมื้อวานนี่ซ้อแอนลาวก็โพสต์ว่า ฉลอง 1 ล้านวิวค่ะ บังเอิญมันได้ แอนอรดี โอ้ย สวยงาม เสียงก็ดี หุ่นก็ดี สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ๋า แล้วก็โพสต์ โอ้ my goodness แบบสุดยอดคักพี่น้อง ดีใจนำเดินทางสู่ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ และทุกกำลังใจ บังเอิญมันได้ อู้ย พี่น้องดีใจกับซ้อแอนอรดี สุดยอดมากพี่น้อง ยายนิวก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ติดหูมากว่าซั่น ขอบคุณนะคะ คันซ้อแอนเข้ามาพี่น้องจ้า โอ้ย แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ปังๆ ค่ะ ติดหูมาก แม่นพี่น้อง เพลงม่วนม่วนพี่น้อง เข้าไปฟังได้ในช่องยูทูบ ม่วนคักพี่น้องจ้า สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ ฟังจนร้องตามได้แล้วค่ะ ไปแพลตฟอร์มใดกะคนฟังหลายหลาย ทางต่อๆ คนเบิ่งเต็มเลยพี่น้องจ้า ดีใจกับซ้อแอนอรดี สุดยอดมาก สุดปังมากค่ะ ทุนสวยงามคักพี่น้อง ซ้อแอนอรดี ลาวก็แต่งชุดแดง โอ้ย สวยคักพี่น้อง คนก็แฮงผิวงาม เสียงก็ดี โอ้ย เฮงๆ ปังๆ ไปเด้อค่ะ ชอบตอนนี้ ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า ว่าซั่น ยินดีด้วยนะคะน้องแอน ไม่บังเอิญแน่นอน ยอดวิวปังมากค่ะ ไปเล่นที่ไหนก็เห็น สวยงามมากค่ะ ขับรถผ่านเพิ่นว่าเห็นรถผ่าน สุดยอดเลย ที่หนึ่งเลยค่ะ ซ้อแอน พี่น้องดีใจด้วยนะคะ เราคนหนึ่งละที่ปั่นวิวให้น้องแอน ของแท้จริงๆ แอนอรดี แม่ดีใจนำหลาย ขอให้ปังๆ ต่อไปเด้อลูก ตลอดไปจ้า ที่หนึ่งเลย ปังมาก ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องเอฟซีก็คอมเมนต์รัวๆ หลายหลายคอมเมนต์ 1,000 กว่าวิวคอมเมนต์พี่น้องจ๋า 1,000 กว่า ป๊าด สุดยอดค่ะพี่น้อง ปังๆ นะคะ เพราะมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้อง เลิศจริงๆ ที่สุดค่ะ ต้องไปฉลองล้านวิวที่แก้งคร้อคืนนี้แล้ว สันมาเลยค่ะ พี่น้อง หมู่บ้านเราก็เป็นอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ พี่น้อง ปังมากค่ะ พี่น้อง แฟนคลับพร้อมทั้งอันเพื่อนพ้องในทีม เพื่อนพ้องในทีมงานอันหมอลำเพิ่นก็มาคอมเมนต์สุดปังมากค่ะ ซ้อแอนอรดี ดีใจด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปค่ะ โอ้ย ดีใจกับซ้อแอนอรดี พี่น้องจ้า ออกเพลงใดก็สุดปัง ลาวก็เสียงดีหุ่นดี สวยงามหุ่นดี โอ้ย เสียงก็ดี ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ขอให้ซ้อแอนยอดวิวปังๆ 100 ล้าน 1,000 ล้านไปเลยเด้อจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย